สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับผมอีกแล้วครับ คืนนี้ผมก็พาทุกคนมานี่ครับ มานี่ครับ มาแหย่รูปลาไหลครับผม ประมาณสัก10หลังเนี่ยครับผมจะใส่ไว้นะแหย่รูปลาไหลครับ ก็คือใส่ไว้แล้วตอนเช้ามาลุ้นนะครับ มีทั้งหมด10หลังก็ลุ้นกันนะว่าคืนนี้จะมาไหมผมกับเหยื่อไส้เดือนครับผม ไปครับ หาตามรูนะว่ามันจะมาไหมครับเนาะ ใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันครับไปครับผมตอนนี้ก็ประมาณสักทุ่มครึ่งแล้วผม ลองหาดูแถวนี้ว่าจะมีไหมครับลุ้นกันนะครับผม มาครับผมมาครับ รูแรกครับผมไม่รู้จะมีหรือเปล่าลุ้นกันเนาะพรุ่งนี้เช้าแล้วครับใส่ไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าเรามาดูนะครับ นี่หลังแรกเนาะเรามาดูว่ามันจะมีไหม เข้าครับ นี่ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นเนาะใส่ไว้ครับผม ถ้ามันตึงมันจึงกินถ้ามันตึงอะเนาะ ใส่ไว้ใส่ไว้พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันนะครับผมไปครับไปหารูต่อไปครับผม โอ้กว่าจะหารูได้แล้วรูครับผมโอ้โหมันไม่ค่อยมีครับรูหารูไม่ค่อยเจอเลยกว่าจะหาได้แต่ละรูใช้เวลามากครับลุ้นเนาะทุกคนเนาะ ว่าจะมาไหมคืนนี้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ข้างบนนี้ใน รูปูครับผมข้างล่างนี่ในรูปลาเยียนปลาไหลนะ ลุ้นกันนะพรุ่งนี้เช้านะครับ กว่าจะหาได้แต่ละรูนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ได้เอาเกี้ยวไปชมบรรยากาศเนาะ ของมันอยู่ในรูของมันอยู่ในรูลุ้นลุ้นลุ้น เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวตอนท้ายๆให้ทุกคนดูเนาะพอดีว่ามันเหมือนว่ามันจะ หนีครับมันจะเข้ารูแล้วผมก็เลยรีบเอามีดนะครับ ไม่รู้นี่มีหรือเปล่า ทำไมรูมันขึ้นบนเนี่ย รูนี่ขึ้นบนเนี่ยครับอันนี้รูนี่มันอยู่ใกล้กับ ใต้ต้นไม้ไผ่ครับผม นี่นะ ลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะมาไหมมันอยู่ใกล้ไม่ใช่ต้นไม้ไผ่ ต้นนี้ครับ ต้นตะไคร้ครับผม เอาแน่นๆนะ เอานี้บนนี้ เผื่อมันออกมาแล้วทุกคนเนาะลุ้นกันนะครับผม ในวันนี้ โอ้โหรูนี่สวยมากทุกคนดูดิครับ เปลือกหอยเต็มเลยครับ น่าจะลุ้นในรูนี่น่าจะลุ้นน่าจะมีนะทุกคนเนาะดูดิครับโอ้โหสวยมากครับผม ลองแกะดูนะ ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผม พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันรูนี่สวยมากทุกคนเนาะจำไว้นะครับ น่าจะมีตัวนะผมว่านะ ไปครับผม ไปหารูต่อไปครับผม โอ้โห สวยมากนะทุกคนเนาะ นี่ครับ สวยมากนะครับ นี่ครับ รูนี้ก็สวยครับผม รูนี้ก็สวยมากครับ ทิ้งไว้เนาะ พรุ่งนี้ลุ้นกัน มันจะมีไหม ไปครับผม ไปหารูต่อไป ลุ้นลุ้น รูนี้ก็สวยครับผม รูนี้ก็สวยมากเลยครับ เบ็ด 10 หลังนี่ไม่รู้จะหมานกี่ตัวแล้วทุกคนเนาะ แต่เมื่อกี้หมานมาตัวนึงแล้วครับผม ไม่รู้พรุ่งนี้เช้าจะหมานไหมครับ นอนดูแล้วลุ้นนะทุกคนเนาะ ปักไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว ปักทั้งหมด 10 หลังครับผม ไม่รู้รูไหนมีไม่มีไม่รู้นะครับ <laughs> จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ อีกรูหนึ่งครับผม รูนี้ก็สวยเหมือนกันครับ เมื่อกี้ผมลองจกดูมีหอยอยู่ครับ มีเปลือกหอยอยู่ ไม่รู้มัน รูมันขึ้นบนนี่ ไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันก็ออกมากินเองครับผม เอียงเข้าไปได้ ออกมากินคนเดียว นี่ครับ นี่อีกรูหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็เหลือสองหลังนะครับ ไม่รู้จะไปแหย่ ไม่รู้จะไปหารูที่ไหนอีกเนาะ นี่ครับผม นี่อีกรูหนึ่งครับ สวยมากเลยครับ ใส่นี่อีกรูหนึ่งเนาะ เหลือสองหลังครับ เบ็ดเหลือสองหลังครับผม ไม่รู้จะไปใส่ที่ไหนครับ โอ้โห หารูยากมากครับ ใส่ไว้ทุกคน พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันเนาะ พรุ่งนี้เช้าลุ้นกัน ว่าจะหมานไหม ช่วงนี้น้ำแห้งครับ ช่วงนี้ โอ้ ทำไมมันลมเนี่ย ปักไม่ได้ครับ เอาแน่นๆ ครับ ไป เหลือสองหลังครับผม ไม่รู้จะไปใส่ที่ไหนนะครับ นี่ครับ รูนี่ นี่รูหนึ่งครับผม ไม่รู้เป็นรูปลาไหลหรือรูปูนะครับ ลองใส่ดูเนาะ ลุ้นกันเนาะ สุ่มดูครับผม สุ่มดู ไม่รู้จะมีเปล่า พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันนะครับ เหลือแค่หลังเดียวครับผม อันนี้ดีนะ แน่นนะครับ ลุ้นกันนะครับว่ามันจะมีไหม นี่ครับ ใส่แล้วครับผม ไปครับ ไปใส่หลังสุดท้ายดีกว่า รอ เดี๋ยวหารูก่อนเนาะ นี่ครับ นี่หลังสุดท้ายครับ โอ้โห หลังสุดท้ายรูสวยมากเลยครับ นี่ครับ เป็นร่องอย่างนี้เลยครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ลุ้นกันเนาะ หลังสุดท้ายเนี่ยครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นรูปูหรือรูปลาไหลนะครับ แหย่ดูเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เองเนาะว่าเป็นรูปลาไหลหรือรูปูครับผม ใส่เนี่ยครับ ใส่เลย นี่ครับ นี่ครับผม คนจะได้เห็นกัน ไปครับผม กลับบ้านกันดีกว่าทุกคนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะหมานไหม มันจะมีไหมครับผม นี่ครับผม พอได้แล้วทุกคนเนาะ นี่ครับ หมาน มันใกล้จะเข้ารูผมก็เลยเอา รีบเอาเลยครับ ถ้าไม่งั้นไม่ทันมันเนาะ มันเร็วครับผม คืนนี้ผมก็พาทุกคนมาเนี่ยครับ ใส่รูปลาไหลเนาะ ว่ามันจะหมานไหม ลุ้นกันนะพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ก็ประมาณสัก 2-3 ทุ่มแล้วผม เดี๋ยวขอกลับบ้านนะ พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันเนาะผม ไปผมกลับบ้านดีกว่า คืนนี้ก็ไม่แห้วแล้วผม ได้มาตัวนึงแล้วทุกคนเนาะ กลับบ้านดีกว่าครับผม
ไปครับผม ตอนนี้ก็ตอนเช้า โอ้โห อากาศเย็นมากครับ ผมลงมาแช่น้ำเนี่ยครับ พอดีที่นี่หลังแรก หลังสองหลังนี่น้ำมันลึกหน่อยครับผม ท่วมหัวเข่าเลยครับผม ไปครับผม ผมใส่ 10 หลังเนาะ เช้านี้จะมาไหมครับผม ไปลุ้นกันนะทุกคนเนาะ ถ้าสายมันตึงก็แปลว่ามันมีนะทุกคนเนาะ ไปครับผม ลุ้นกันเนาะ ไปลุ้นหลังแรกครับผม ไปครับ โห นี่ครับ หลังแรกตึงครับผม น่าจะเป็นลุ้นนะทุกคนเนาะ หลังแรกตึงเปรี๊ยะเลยครับผม โอ้โห อากาศก็หนาวครับ <laughs> แช่น้ำนะครับ แช่น้ำแต่เช้าเลยครับผม เพื่อ FC เนาะทุกคนเนาะ เพื่อทุกคนนะผม ไม่รู้จะอยู่ป่ะ น่าจะอยู่นะครับผมว่านะ อากาศก็หนาว ไม่รู้จะได้จกหรือเปล่านะ เขาลุ้นกันเนาะ ไต่ตึงเปรี๊ยะเลยครับ ไม่รู้อยู่เปล่า เออ นึกว่าอยู่ครับ ไม่อยู่ครับผม <laughs> นึกว่าได้ครับ แห้วครับ ไส้เดือนหายแซบ มันไม่กลืนเนาะ ไปครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปดีกว่าครับ ดูว่ามันได้
หลังที่สองครับ น่าจะเป็นปูครับ ดูดิครับ เอาสายเบ็ดผมออกมาแล้วครับเนี่ยครับ <laughs> ไม่ใช่เนาะ
หลังที่สามครับผม ไม่รู้จะมีเปล่าเนาะ แต่รู้สึกว่าสายมันตึงนะครับ ไม่รู้จะใช่เปล่าเนาะ ลองลุ้นกันนะครับ ใช่เปล่า แห้วมาสองหลังแล้วเนี่ย <laughs> หลังนี้มีไหม ใช่ครับผมได้นะครับนี่ครับ หลังที่สามหมานะผมเนื้อไม่ได้เห็นมาเบาครับผม <laughs> นี่ครับ ไม่แห้วครับผมไม่แห้วละโอ้โหตกใจเลย เดี๋ยวขอเก็บปลานะครับผม หลังที่สามไม่น่าจะกินนะครับผม เดาว กินหรือเปล่าเนี่ย หลังที่สี่ไม่อยู่ครับโอ้โหรูสวย ไม่กินเหยื่อแล้วนะครับนี่เหยื่ออยู่ครับผมไปดูหลังต่อไปดีกว่า หมามาตัวนึงละ หลังนี้ก็ไม่กินนะผม ไปดูหลังต่อไปครับ นี่ครับผมโอ้โหหลังนี้ตึงเปรี้ยเลยครับผมหลังนี้ ไม่รู้จะมีเปล่า น่าจะมีมั้งตึงอย่างเงี้ยเนาะ ลุ้นกันนะครับ จะตัวใหญ่ไหมหรือว่าจะมีไหม จะอยู่เปล่า โอ้อยู่ครับอยู่ครับ ตึงเลยครับผม ไม่รู้จะมีเปล่า ไม่ใช่เปล่านะ เอา ใช่เปล่า ค่อยๆครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับ นี่ออกมาละออกมาละออกมาละ ออกมาละ ออกมาละนี่ครับผมออกมาละออกมาละ ออกมาแล้วผม นี่ตัวพอกินนะผมพอตำน้ำพริกเนาะนี่นี่นี่ จ่าจ่าเลยครับผมจ่าจ่าเลยมานะผมไม่แห้วแล้วเช้านี้เดี๋ยวเก็บปลานะครับผม หลังนี้ น่าจะเป็นรูปูครับผม เมื่อกี้เห็นปูออกมาอยู่ครับเข้าไปแล้วตอนนี้ ลากเป็ดผมออกมาแล้ว <laughs> กินเสร็จแล้ว มาครับผมมันลุ้นต่อเนาะ นี่ครับหลังสุดท้ายที่ว่าที่รูมันสวยๆเนี่ยไม่รู้มีเปล่านะครับ หลังสุดท้ายนะครับไม่ใช่ว่านี่นะครับ ดูกลับขึ้นไปเนาะก็เลยมาดูหลังสุดท้ายนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้กว่าไม่รู้จะมีเปล่า สายโอ้สายมันไม่ค่อยตึงเลยครับ โอ้รูสวยไม่มีเลยครับผมนี่ครับ รูสวยแต่ไม่มีครับ นึกว่ามันมีเนาะร่องเป็นร่องไว้อย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไปดูหลังต่อไปดีกว่าครับอันนี้มันอยู่ใกล้ครับหลังสุดท้ายนี่ก็เลยเดินก็เลยดูนี่ก่อน มาดูหลังนี้ครับผม ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไม่รู้กินหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเหลือกี่หลังนะผมก็จำไม่ได้แล้วครับ สายตึงก่อนเลย โอ้สายตึงครับผมโอ้แน่นแน่นเป๊ะเลยครับผม ไม่รู้มีตัวเปล่าน่าจะมีตัวนะผมว่านะ โอ้โหแรงเลยครับผมดึงแรงเลยครับ ตกใจนะครับเนี่ยแรงมากครับแรงมาก แรงมากครับผม ดึงแรงมากดึงแรงมาก เดี๋ยว
ตึงเปรี้ยเลยครับผม แล้วค่อยๆครับ ค่อยๆมาออกมาออกมา ออกมา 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 โอ้โหนี่แน่ตัวใหญ่ผมว่านะ โอ้โหกลัวเชือกมันขาดนะผมว่าเนี่ยนะ อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวแล้วพอมันกลืนนะนี่มีตะขอนะครับถ้าไม่มีตะขอนี่ไม่ทำไม่ได้นะเดี๋ยวมันหลุดครับ <coughs> โอ้โหโคตรตึงเลยครับผม ใส่ต้องขุดแล้วมั้งต้องจกแล้วครับต้องจกแล้วผมว่านะ <laughs> ตัวใหญ่แล้วผมว่านะเนี่ยผมว่าน่าจะตัวใหญ่นะครับโอ้ดินก็แข็งเลยครับ เอาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้เชือกเก๋อไม้ขาดเลยครับ เดี๋ยวมัดไม้ก่อน ไม่ได้ เสียดายครับ เดี๋ยวมัดก่อน ผมว่าแล้วต้องจกจริงๆครับผมว่านะ ไม่ทำไมงั้นไม่ได้เนาะ ไหนตัวใหญ่ครับ ถ้าหลุดไปได้เสียดายเลย ต้องจกจำเป็นต้องจกครับดินแข็งแค่ไหนต้องจกครับ เดี๋ยวมัดก่อน ไม้หักเลยครับผม นี่ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวเอากล้องมาเอากล้องนี่เห็นชัดๆนะทุกคนจะได้เห็นชัดๆแป๊บนึงครับเดี๋ยวย้ายกล้อง นี่ครับผม ขุดเนี่ยครับ นี่ออกได้ละ นี่ผมมันจะดึงเอาเข้าไปละ ค่อยๆครับผมต้องค่อยๆ นี่ครับโอ้โหใหญ่เลยครับผม นี่ครับนี่ครับว่าทำไมมันตึงเปรี้ยเลยครับผม นี่ครับโอ้โห มันครับผมว่าทำไมมันมีแรงดึงขนาดครับ เดี๋ยวขอกินปลาครับผมมันโอ้โหใหญ่เลยครับผม นี่ครับ โอ้หมานมากทุกคนนี่ครับ โอ้โหขึ้นบ้านอย่างเสือครับผมได้มา3ตัวเนาะเบ็ดทั้งหมด10หลังเนาะไม่แห้วครับเมื่อคืนนี่เราไม่นับนะเมื่อคืนเราเอามือจับเอาเนาะเช้านี่หมาเลยครับเนื้อจะไม่หมานะครับ ผมก็พาทุกคนมาล่อปลาไหลหรือว่าใส่รูปลาไหลเนาะที่เขาเรียกนั่นแหละผมก็เรียกไม่ถูกเนาะผมก็เพิ่งหาครั้งสองครั้งเนี่ยครับนึกว่าจะไม่ได้ครับได้อยู่ครับผม ตอนนี้ก็เช้าละ6:30แล้วผมเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนทุกคนเนาะนี่ครับวันนี้ก็ได้มา3ตัวครับผมไม่แห้วไม่แห้วหมาทุกคนเนาะ ครับผมกลับบ้านดีกว่าเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ไปผมกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูจ่าๆนะไปครับ นี่ครับผม มาถึงห้องแล้วครับผม นี่ครับ โอ้โห มาเลยทุกคนเนาะ ได้สี่ตัวครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่มากทุกคนเนาะ <laughs> ได้สาม สี่ตัวครับผม หมานมานะผม เจ๋งเป้งนะ เจ๋งเป้ง นี่ครับผม